นมัสการครับพระอาจารย์ครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับอาจารย์ ผมเคยไปถามคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่า ไอ้คนสองเพศเนี่ย สามารถบรรลุอรหันต์ได้นี่ ผมฟังแล้วงงมากเลยครับอาจารย์ฮะผมเลยต้องมาเรียนถามพระอาจารย์ว่าเขา เขาบรรลุธรรมเขาสามารถบวชได้ด้วยเหรอครับอาจารย์คนแบบนี้อาจารย์
ในในพระไตรปิฎกนะมันมีมีอยู่เลยว่า เอ่อบัณฑิต
ครับ
เอ่อพวกบัณฑิตเนี่ยเป็นกรรมพาทำพุอ่าเอ่อทำกรรมหนัก
ครับผม
ห้ามสวรรค์
อืม
ห้ามนิพพาน
ครับ
ห้ามพระพุทธศาสนา
ฮะ
ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ พวกนี้คือกรรมหนักก็คือพวกปาราชิกสี่
โอ้
นะฮะไอ้บัณฑิตเนี่ยมันมีสองใน บัณฑิตในที่หนึ่งในที่หนึ่งเนี่ยนะ ก็คือพวกสองเพศอันนี้บวชไปได้แน่นอนอันนี้
ครับ
พวกกรรมหนักแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้พวกบัณฑิตที่เป็นกระเทยโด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 ยนิสัยเนี่ย เอ่อยุคก่อนเนี่ยก็ไม่บวช
อือฮึ
แต่ก็บวชเพราะว่าบางทีบางคนบางคนมันแอบแมนไว้
ครับ
ก็มี
โอ
ก็มีบางทีเรามันพิสูจน์ไม่ได้ไงว่าสองเพศ
้ ครับอาจารย์ เพราะว่าของคุณบวชนี่ยังไงอานิสงส์ก็ไม่เกิด
ก็พระพุทธเจ้าห้ามไว้นะสิ พวกกรรมหนักงั้นถ้าถ้าคนที่พวกเนี้ยจะทำกรรมหนักไปในโดยโดยชีวิตอยู่แล้วโดยโดยอดีตนะอดีตอดีตชาติที่ก่อน
ครับ อาจารย์มันก็มีบางกลุ่มเขาเขาเขาตะแบงอาจารย์
ก็ ก็พระบพระรุ่นโบราณเขาบอกว่าห้ามพวกนี้โตถ้าบวชได้ก็ห้ามโต
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่
ครับ แล้วผมก็ไปหาค้นหาในพระไตรปิฎก มีกลุ่มคนพวกนี้มีใครหลุดพ้นมีสำเร็จเป็นอริยบุคคลบ้างไหมไม่มีสักสักอย่างเลยครับ
เป็นไปไม่ได้
ครับอาจารย์
เป็นไปไม่ได้นะเพราะจิตมันไม่ใช่
ครับ
คือคือคนจะบรรลุได้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนบรรลุได้นะ
ครับอาจารย์
ต้องมีบุญมาก่อน
โอ้โห
ต้องมีบุญตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะถึงจะถึงจะปฏิบัติธรรมได้
ครับอาจารย์ โอ้โห
แล้วบางคนปฏิบัติให้ตายก็ในรูปพวกพี่เลี้ยงเรามาเนี่ย
ครับ
มันแล้วบอกเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ยผมนั่งนานๆทำไมไม่ได้เรื่องว่าทำไมท่านเดี๋ยวนี้ไปไกลเลยเว้ย
ครับอาจารย์
ก็มีเยอะแยะไปก็มีพระผู้ใหญ่
ครับ
รุ่นพี่มาเป็นสิบเป็นสา
ครับอาจารย์ฮะ
มาสอบอารมณ์มาก็มี
ครับ โอ้
วันนั่งในกุฏิเนี่ยก็คุยกันคุยมาก็สอบอารมณ์มาว่าอาตมาเนี่ยดังไงตอนนั้นดังแล้วก็ท่านว่าเฮ้ยมันแน่จริงเปล่าวะ
ครับ อือฮึ
นั่งได้จริงเปล่าวะ
ครับอาจารย์
อ๋อมาสอบสอบอารมณ์มาว่าขึ้นมืดไม่ขึ้นแต่ขึ้นแล้วมาลงเลย
พระอาจารย์ครับ การสอบอารมณ์นี้เป็นยังไงครับพระอาจารย์นะ
เขายั่วให้โกรธยั่วให้โมโหเอาเกลียดขึ้นมาทั้งนั้นแหละเอาเรื่องเรื่องจุดอ่อนมาแดกเขาทั้งนั้น
โอ้ นี่คือการสอบอารมณ์
ก็ฮะอ่าก็แล้วแต่เขาจะสอบเรื่องอะไรไง
ครับอาจารย์ฮะ
แต่ว่าถ้าทันอารมณ์มันก็ไว
ครับอาจารย์ฮะ
ก็มีมีโยมพวกสานะอดีตหัวหน้าคณะในสาธิกา
ครับผม
เขาไปถามหลวงพ่อหายบุญเรื่องอาตมาก็มีไม่ใช่ไม่มีเพราะอาตมาเนี่ยไม่นิ่งเด็กๆมาไม่นิ่งแล้วมาก็ออกเพี้ยวๆด้วย
อืม อืม ครับ
บางทีก็อาตมาก็โวยวายแรงๆเลยเพราะว่ามันไม่นั่น
อืม
บอกว่าอย่างนี้อามานั่งนั่งหลับนั่งสมาธิได้เหรอนั่งนั่งนั่งปกได้เหรอ
อืม
หลวงพ่อมหาบุญบอกว่าถ้าท่านชันลงนั่งหลับอ่านั่งสมาธิเนี่ยท่านชันลงไวมาก
ครับ
แต่ไม่ไม่พูดให้มาได้ยินนะแต่ว่าสามารถเล่าให้มาฟัง ส่วนหลวงพ่อเนี่ยไม่เคยชมนอนต่อหน้าแต่ไปชมกับคนรถชมกับคนอื่นมี
อืม ครับ ครับอาจารย์ โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเรามาไว
ครับ
มันบอกว่าไวมากเพราะจริงๆสมาธิมันไม่ยากหรอกโยม
อือฮึ
สมาธิสุดท้ายก็มืดแต่สว่าง
อ๋อครับผม อาจารย์นั่งจริงๆนี่มันก็เข้าลึกเลยใช่ไหมครับอาจารย์ฮะ
เขาก็มาไม่ถึงนาทีมันก็ไปแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามไปเลยครับอาจารย์
ไปแล้วมาเข้ามาก็นั่งหลับตาก็ไปแล้ว
แต่ละคนได้ผลไม่เหมือนกันนะครับอาจารย์
ก็มันบอกว่าฐานบุญ
ครับผม
มีฐานบุญเดิม
ครับ
ถ้าคนฐานบุญไม่เดิมเบอร์ไม่ดีอ่ะ ก็เหมือนว่าคนเกิดมาสองมือเท่ากันสองขาเท่ากันหัวสมองก็เท่ากัน
ครับ
ทำไมบางคนจนบางคนรวยบางคนทำอะไรแทบตายไม่ไม่ไปไหนเลย
อ๋อ โอ้ใช่ครับอาจารย์ฮะ
ใช่ไหมก็เหมือนนั่นแหละคือบุญบุญเก่าที่มีอยู่
ใช่ครับ โอ
บางคน้เกิดมาเป็นขอทานก็มีแต่ว่าเกิดมารวยทีหลังก็มีนั่นเป็นกรรมที่ที่ทำไว้ก่อน
ใช่ ใช่ครับ โอ้โหแน่นอนครับอาจารย์
มันแล้วแต่แล้วแต่บอกว่าบอกไม่บอกไม่ได้หรอกว่าว่าว่าเป็นว่าบางคนที่เกิดมารวยจะตาย
ครับ
แต่พอพอสุดท้ายบั้นปลายชีวิตเป็นขอทาน
ครับผม
ก็มี
ใช่ครับอาจารย์ฮะ
แต่ถ้าไม่ประมาท
อืม
รวยแล้วทำก็โอกาสจะกลับไปไอ้อย่างนั้นยาก
สุดท้ายก็ต้องสร้างความดีไว้เยอะนะครับอาจารย์
ใช่ครับอย่าอย่าบอกแล้วทำความดีอันนี้ขอขอพรพระ
อืม
การขอพรพระไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์นะการทำบุญไม่ใช่ทำบุญว่าเพราะทำบุญแล้วได้ได้บุญอย่างเดียวนะ
ครับผม ครับอาจารย์
โยมต้องมีศรัทธา
ใช่ครับ
ต้องมีต้องมีหลายๆอย่างนะฮะ
อืม
การขอพรพระไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เลย
ครับผม
แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่การกระทำของเรา
อืม
บุญจะบุญจะเยอะอย่าน้อยอยู่ที่การกระทำของเราและจิตใจของเราสะอาดแค่ไหนด้วย
อื
บางคนเข้าวัดจะจะเอาอย่างเดียวก็มีจะเอาอะไรบ้างแล้วนั่นเอง
ม ครับผม ครับผม โอ้โห อ่านมัสการครับผม